คำสุดท้ายจริงๆ ไม่เหลือ เอาอะไรมาไม่อร่อย
กินเกลี้ยงขนาดนี้ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าอร่อยแค่ไหน วันนี้เมย์ทำเมนูข้าวยำหมูแดดเดียวใส่พริกหอมกระเทียมน้ำปลามะนาวครบเลย
ใส่
แล้ววันนี้ใช้หมูแดดเดียวของหมูทอดบอกต่อ เขาจะมีความหอมสมุนไพรหอมสามเกลอมากๆ
เปล่าก่อน อร่อยอร่อยเลย เหมือนแบบ หอมสมุนไพรแล้วก็เค็มนิดๆแต่เป็นหมูเค็มๆอ่ะอันนี้คือหมูแดดเดียวที่แบบอืม ก็จะทำการคลุก ห้ามกินมูมามนะ
กินเข้าไปเลยคำโตๆแต่ห้ามกินมูมามนะ ใครที่ชอบหมูแดดเดียวแบบที่มีรสชาติออกเค็มๆหน่อยๆเมย์ว่าถูกจริตเลยล่ะ เพราะว่าหมูแดดเดียวของหมูทอดบอกต่อเนี่ย เขาจะมีรสชาติแบบไม่หวานจะออกเค็มๆกินกับข้าวสวยร้อนๆนะอร่อยสุดๆ เมย์เอาไปเข้าหม้ออบลมร้อนแทนการทอดนะ เนื้อทอดออกมาก็คือยังไม่แข็งเลยอะเขาใช้ส่วนเนื้อสันคอหรือสันมอกอะไรสักอย่างนี่แหละเมย์ก็จำไม่ได้ แต่มันจะมีความมันๆของเนื้อติดมาด้วยบอกเลยว่ากินแล้วมันอร่อยมาก จานเนี้ยกินหมดจานคนเดียวเลยค่ะ ไม่แบ่งใครแล้วนะ